นี่คือกัปตันฮุก และนี่คือด้านในของกัปตันฮุก โอ้โห ใหญ่มากทุกคน เรามาจุดกัปตันฮุกดีกว่า วิธีการจุดกัปตันฮุก ให้นำวางไว้จุดชนวนแล้ววิ่ง วิ่งทุกคน วิ่ง วิ่ง โคตรดังเลย ทดสอบความแรงของกัปตันฮุกด้วยจานทุกคน ใหญ่ๆแบบนี้ครับ จุดชนวน และอาจารย์ควบไว้แล้ววิ่ง ไปแล้ว โอ้โห กระจุยกระจายโคตรแรง เจ๋งเวอร์กัปตันฮุก